ที่ขึ้นแบบขาลงนะนะ
ขึ้นแบบขาลง
ขึ้นแบบขาลงตอนนี้คำว่าขึ้นแบบขาลงเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ว่าขึ้นในถึงไหนนะครับ เอาว่าอย่าย้อนหนึ่งห้าแปดเก้าลงมานะครับ ถ้ามาย้อนหนึ่งห้าแปดเก้าอ่ะแนวต้านต่อไปก็หนึ่งหกศูนย์หก
ค่ะ
นะครับ แล้วถ้ายังไม่ย้อนอีกนะฮะก็มีแกลบละตรงนี้หนึ่งหกสองเจ็ดนะฮะ
หนึ่งหกสองเจ็ดอืม
ถ้าถ้าเห็นหนึ่งหกสองเจ็ดนะครับหนึ่งหกสองเจ็ดเห็นหนึ่งหกสองแปดอ่ะเอาไปต่อได้ อันนี้ไปต่อได้หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ดูไปทีละขั้น
ค่ะ <chuckles> ดูทีละ step ละกันนะเออ
ก็ไม่ถึงว่าอ่ะแล้วทำยังไงก็ไม่ทำไง
อืม
เล่นลองมาก็ถือไป
ค่ะพี่ถือลองต่อ
เออ ถือลองต่อไปถูกไหม
ค่ะ
มาก็ถือลองต่อเจ้าเยอะก็ก็ดูนะครับอ่าคือถ้าจะให้มันขึ้นไปถึงเซ็ตขึ้นไปถึงพันพันหกร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ค่ะ
มันคงเดลต้าไม่ใช่เดลต้าตัวเดียวหรอกนะฮะนะครับเราดูเดลต้านิดนึงก็ได้
เดลต้า
เดลต้าเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีสัญญาณซื้อใน time frame month เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืม
อะไรก็ฆ่ามันยากแล้วล่ะ
<chuckles>
ฆ่ายักษ์ง่ายกว่า
ค่ะพี่
เนี่ยมันมีสัญญาณซื้อขึ้นใน time frame month แหละ
ว้าว
อ่าเงี้ยคือฆ่ามันไม่ตายหรอก
อืม
นะครับเพิ่งเพิ่ง
แข็งมาก
ขึ้นเลยนะเพิ่งมาด้วยนะแต่แต่วันนั้นไอ้เดลต้าเนี่ยมันก็จะจัดให้อ่ะนะฮะแต่การขึ้นอ่ะมันเหมือนกับเซ็ตมันขึ้นบันไดไง
ค่ะพี่
วันนี้วันนี้ก็มี เอ โอ ที ใช่ไหม
โอ้มาด้วย เอ โอที
วันที่ยังขาดทุนอยู่นะครับคือคุมไม่กี่ตัวหรอกคุมเซ็ตอะ
ค่ะ
เดลต้า เอ โอ ที ปตท
อืมปตท
อ่าแล้วก็ไม่ไหวก็มี Advance Advance ลงมาข้างล่าง Advance พร้อมที่จะเด้ง
ค่ะพี่
พร้อมที่จะเด้งช่วยนะฮะ
เอากับเขาด้วย
แล้วก็เออคือตัวใหญ่ๆก็ประมาณนี้หรือ
แบงค์ไหวไหมแบงค์
จริงก็ยังมีอ่ามีมีตัวของกราฟช่วย
อืม
เนี่ยแล้วมันจะเหลือแต่แบงก์กรุงเทพกับแบงก์กรุงไทยอ่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าจะถ้าในแง่ของมาช่วยเซ็ตนะมันน่าจะเป็น บี บี แอล นะ
เนาะ
บี บี แอล บี บี แอล เนี่ยมันต่างกับคนอื่นเขายังไง
อืม
คือหุ้นอื่นเนี่ยแบงก์อื่นเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นมาตั้งนานแล้ว ถ้าเราดู
ค่ะ
ไปเทียบกับ K-Bank นะเราจะเห็นภาพว่ามันเล็กกาขนาดนั้นคืออ่านะฮะแต่ถ้าเราดูหุ้นของ K-Bank อะนะตอนเขาเป็นขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นมาตั้งแต่เดือนหนึ่งปีสองสองนะ
ค่ะ
ไอไอ บี บี แอล มันก็เป็นแบงก์เหมือนกันนะ
อืม
เดือนหนึ่งปีสองสองนะ บี บี แอล เพิ่งมาขึ้นเดือนเดือนเดือนแปดปีสองสอง
ขึ้นช้ากว่าเขา
มันขึ้นเช้าเขาเจ็ดเดือน
ค่ะ
ว่ามันขึ้นช้ากว่ามันแสดงว่าเทรนมันก็สวย
ค่ะพี่
เทรนมันก็สวยมันก็ run trend ได้อ่ะมันชนแนวต้านแล้วล่ะนะฮะ
อืม
แต่ร้อยสี่สิบไม่หลุดเนี่ยนะครับมันก็จะไปได้เรื่อยๆไม่หลุดร้อยสี่สิบแล้วก็
ไม่หลุดร้อยสี่สิบ
พี่กำลังพูด กรณีกำลังพูดถึงเคสที่ถ้าเซ็ตจะไปต่อ
ค่ะ
โดยโดย volume แบบเนี้ย volume แบบเนี้ยนะครับ ว่าหุ้นอะไรมันจะต้องเอาขึ้นต่อไปได้
ค่ะพี่
พอดีถามแบงค์มาพี่ก็บอกว่าไอ้ บี บี แอล นี่แหละ
เออ
แล้วก็ เค ที บี นะ
<chuckles>
เค ที บี อ่ะใครจะเอา เค ที บี ลงอ่ะ
ไหนโอ้โห
ไม่มีใครเอาลงได้อ่ะนะเพราะว่า time frame มันเนี่ยนะฮะมันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ใช่ไหม
ค่ะพี่
แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ขึ้นขึ้นแบบว่าไม่มีนักเก็งกำไรเลยนะครับ ขึ้นมาเดือนหนึ่งนะครับสิบหกสี่ขึ้นมาขึ้นมาบาทหนึ่ง
บาทนึงอ่ะพี่เยอะนะ
ขึ้นบาทเดียวขึ้นบาท
<chuckles>
เออค่อยๆขึ้น volume ก็ไม่มีใช่ไหม
อืม
ไอ้เนี้ยหุ้นแบบเนี้ยมันมันมันเรียกขึ้นบันได
ค่ะค่อยๆขึ้น
ขึ้นบันไดอันนี้อันนี้ไม่ได้ให้ซื้อนะครับ
อืม
ถ้าซื้อมันต้อง buy on dip อย่างนี้เนี่ย dip แบบเนี้ยถ้าซื้อนะฮะที่จะปลอดภัยแต่ขึ้นแล้วเนี้ยซื้อซื้อไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
แต่อธิบายให้ฟังว่ามันไปได้เรื่อยๆแต่ไม่ก็กับการที่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อน่ะมันอีกคนละเรื่องนะ
ค่ะพี่
เวลาซื้อให้ให้ให้ทนซื้อตอนมัน dip เนี้ย
อืม
เวลาเล่นหุ้นให้ชนะมัน dip แล้วก็กล้าซื้อนะฮะอย่าอย่าไปซื้อตอนที่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี้ยนะฮะขึ้นมาแล้วเนี้ยเพราะบางทีมันรอเป็นเดือนมันจะพ้นทุนเราเราก็หงุดหงิด
อืม ค่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นตัวที่ที่เขาใช้ทำทำเซ็ต
อือหือ
ถ้าสภาพแบบเนี้ยไม่มีอะไรวุ่นวายการลงแล้วไม่หลุดนะฮะเซ็ตไม่หลุดหนึ่งห้าแปดเก้าเนี่ยนะฮะมันก็จะไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆเอาว่ากลางๆแล้วกันหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกเอ่อแถวหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์อะไรเนี่ยแล้วก็มีการปรับฐานไม่หลุดหนึ่งห้าแปดเก้าก็ขึ้นต่อไปเอาว่าพฤศจิกาเนี่ยนะมันไม่เคยลงอ่ะมีดีกว่าต้นเดือนพฤศจิกาหุ้นไม่เคยลง
ค่ะ ค่ะ
แต่พฤศจิกาเขาจะมีเงินเข้ามาเติม
ต้นพฤศจิกา
ที่เอาไปจองหุ้นอะไรกันตวงนะ
อ๋อ มีเอเอไอแล้วก็มีเบทาโกด้วย
สองสองหมื่นล้านเนี่ย เบทโกอ่านั่นแหละมันก็จะทำให้เงินอ่ะไหลกลับเข้ามาแสดงว่ามันมีมันมีเงินกลับเข้ามาในตลาดน้อยแต่ค่อยๆทำมันจะทำแบบขึ้นบันได
อืม ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นไปได้ความยากของเราก็คือหุ้นอะไรใช่ไหม
อ๋อ
เราก็แทงมาตั้งแต่ตอนที่เราแทง อี เอ มา
อืม
ซื้อหวยอะนะฮะ
<chuckles>
เพราะว่าไอ้
นี่
time frame มันอ่ะมันยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
แต่เดือนนี้มันมีละมันเพิ่งมีเดือนแล้วหลังจากที่มันมีสัญญาณขายมานะฮะเนี่ยตั้งแต่หักหัวลงมาเนี่ยเจ็ดแปดเดือนแล้วมันเริ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เริ่มที่จะแนะนำ อี เอ นะฮะก็ไม่ได้นั่นนะแถวเก้าสิบอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ก็ตามดูไปว่ามันก็ควรจะขึ้นไปได้ระดับหนึ่ง
อืม
เราก็ดูว่าขึ้นถึงไหนเราไม่รู้นะฮะแต่ตราบใดถ้ามันขึ้นบันไดนะ
<chuckles>
ขึ้นบันไดสร้างชานพักขึ้นบันไดสร้างชานพักขึ้นบันไดสร้างชานพักมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไอ้ตัวของ
ค่อยๆ อืม ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ตัวบนเนี่ย time frame week มันอยู่ที่แปดสิบเจ็ด
อืม
ไอ้ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะหกสิบเจ็ดนะอีกตั้งยี่สิบ
สิบเจ็ดโอ้โห
แต่มันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปก็ divergence ไปนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้อง divergence เพราะเป็นคลื่นห้าใช่ไหม ขึ้นห้าต้อง divergence เนี่ย
เด็กเจน
ขึ้นห้าของขึ้นสามใหญ่นะก็ต้อง divergence ถูกป่ะ
ค่ะ
ทางเพมันก็ต้อง divergence ใช่ไหม อาจจะถ้าไม่ขึ้นไปก็ไม่จบอาจจะจบที่ high เดิม หรือ high สูงกว่านั้นอะไรก็ตามไป นะครับก็ถือว่าขึ้นบันไดอยู่ตัวที่ลูกที่ตามมาที่กำไรจะโตก็คือ
ค่ะ เนี่ย
เน็ก
อืม
ขึ้นบันไดเห็นไหมฮะนักเก็งกำไรไม่เล่นหรอกแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
อะไรว่าไม่เห็นหน้าเล่นค่อยๆขึ้นเออมันเดินอาดมันเดินอาดนะฮะ
<laughs> อึดอัดอึดอัด อืม
มันเดินอาดเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราต้องเลือกหุ้นให้ถูกถ้าเลือกผิด
ค่ะ
มันก็ผิดอ่ะ
อืม
สรุปว่าดูอะไรดูเจ้าแข็งๆอ่ะ
<laughs> นี่มีถามมาพี่นิพนธ์ค่ะว่า บี วาย ดี รับ สิบสามจุดแปดได้ไหม
รอ อ่านนะ ด่าพวก บี วาย ดี เล่นมาแล้วตรงนี้
ค่ะ
บี วาย ดี ขึ้นทีเดียวตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย อ่าเราดูตรงนี้นะครับ บี วาย ดี ขึ้นจาก สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด บาทขึ้นไป สิบหก บาทเนี่ยขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะพักฐานนาน
ค่ะ
ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าคนเนี่ยซื้อไปล้านนึงกำไร ห้าแสน นะ
โอ้ยเยอะนะ
จากกันเนี้ยมันไม่กี่วันนะแล้วมันขึ้นมาแล้วเนี่ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องพักฐาน นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ฐานอยู่แถวนี้แหละฐานอยู่แถวนี้ฐานก็คือดู volume volume ไม่มีแรงขายนะฮะ
อืม
อยู่แถวเนี้ยถามว่าแล้วมันจะลงมาแรงได้ไหม ก็เป็นไปได้นะเก็งกำไรบางคนอาจจะขายออกก็ก็เป็นก็เป็นสัญญาณซื้อใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะสมมติว่าอย่างนี้นะ อี เอ ขึ้น เน็ก เน็ก ขึ้นแล้วก็ บี วาย ดี ลงเออคนสงสัยว่ามึงเจ๊งหรือเปล่า
<laughs>
มึงเป็นสัตว์เดียวกันอ่ะ
ค่ะ
อ่ะสงสัยไหมนุ้ยสงสัยไหม
สงสัยพี่มันก็ต้องน่าจะขึ้นด้วยกันนะ
เอากูก็สงสัยอ่ะ เราก็ขึ้นด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยเป็นเป็นเป็นตายมึงอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วอีตัวมึงลงมันก็แปลก
ค่ะ <laughs>
มันพูดจิต
จริงค่ะ
พูดมันขึ้นลงมาเรื่องจิตวิทยาไง
เออ
เออเรื่องพื้นฐานไม่ต้องมาพูดกันใช่ไหม มันก็เรื่องจิตวิทยามันก็มันก็จะไปแต่ บี วาย ดี มาเล่นมาแล้ว
ค่ะ
เออเนี่ยเล่นมาแล้วนะเทียบจากวันเดียวกันตรงนี้เรามาดู เน็ก นะฮะ
เน็ก
อ่าในหุ้นขนาดเดียวกัน เน็ก เน็ก มาจากไหนฮะ เน็ก สิบแปดบาทเนี่ยดูนะสิบแปดบาทสามสิบวันนี้สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ
อืม
ขึ้นไม่ไม่ถึง
เป็น
สิบเปอร์เซ็นต์
นิดนึงค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยถ้าคุณซื้อ เน็ก กับ บี วาย ดี บี วาย ดี มันกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันมันก็ต้องหยุดไง
อ๋อ
มันก็หยุดพัก
พักบ้าง
อ่าหยุดพักหยุดพักก็เรียก
อืม
มันก็หยุดพักหยุดพักแต่คุณจะซื้อนะฮะ บี วาย ดี เนี่ย คุณก็มีโอกาสซื้ออีกเยอะ
อืม
อ่าไม่ถึงว่ารอไป
รอบใหม่เหรอ
ก็ได้รอสัญญาณซื้อก่อนก็ได้
ค่ะ
เอออะไรก็ได้อะไรเงี้ยรอก่อนรอปรับฐานใหญ่ลงมา เออดีไม่ดีอาจจะลงมาเส้นนี้ก็ได้นะสีฟ้าเนี่ยสิบสองบาท
สีฟ้าเนี่ยเหรอคะ
ยี่สิบเนี่ยก็ลงได้ไม่ไม่ได้ผิดกฎไม่ได้ผิดกฎกฎคือห้ามหลุดสิบสองบาทแปดสิบ
อ๋อ ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าคนที่ซื้อมาจากตรงเนี้ย เดิมสิบบาทนะนะฮะ เราไม่ได้ขายสิบห้าบาทมันลงมาเจ็ดบาทนะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ก็ขึ้นไปสิบหกบาทนะ การเหวี่ยงมันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยแต่มันขึ้นไหม
ขึ้น
ก็มันเป็นขาขึ้นเนี่ย
ค่ะพี่
เรียงกันเนี่ยเรียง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 เนี่ยมันขาขึ้นเนี่ย แล้วมันจะจบมันลงอ่ะลงก็เขาต้องสงสัยแล้วแล้วแล้วเน็กมันไม่เจ๊งด้วยเหรอ
ไม่ไม่ลง
อี เอ ไม่เจ๊งด้วยเหรอ
ค่ะ
มันมันจะเจ๊งอยู่บริษัทเดียวไง
<chuckles> จริงค่ะ
ได้ไง
เขาเล่นมาแล้ว
ถ้าถ้าสมมติไอ้ตัวนี้เจ๊งมันก็ อี เอ เจ๊งนะ ก็ถือหุ้นอยู่อ่ะไหนก็เจ๊งเอ้ยก็ถือหุ้นเจ็ดบาทเองมันขายใครอ่ะ
อืม ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ในแนวความคิดก็ต้องทำให้
ไม่ได้
บี วาย ดี ยังไงก็ต้องกำไรใช่ไหม
ค่ะอืม
เออ คือถ้าพังพังทั้งระบบอ่ะ
ค่ะ
ก็ลุ้นกันไปเสี่ยงกันไปก็เป็นไปตามนี้ก็เลือกเอา
อา
ก็หุ้นก็มีตั้งเยอะแยะนะที่จะเล่นก็ต้องเลือกเลือกเอามันมีหลายเทรนด์หลายแนวเลยนะ
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่ว่าค่ายไหนเขาจะเล่น แต่แต่พี่พูดจริงเงินน้อยๆแบบนี้ไม่มีใครเขาเขาไม่เคยอยากเล่นหรอกหุ้นของเขาอะนะ
ค่ะ ค่ะทำไมหลายท่านถามยูเยอะจังอะพี่นิพนธ์
เขาคงไม่อยาก ก็มันลงไง
อ๋อ
ไม่ลงมันก็ไม่ถามไง
<chuckles> ยู
ใช่ไหม
เอาไงต่อ
เอาไว้เขาถือต่อไงมันหลุดหนึ่งสามหกยังไง
ไหนอะ
เวลาขึ้นมาเนี่ยเนี่ยหนึ่งสามหกเนี่ยมันไม่มันไม่ได้หลุดไง
ค่ะ
ใช่ไหมเวลามันลงมันมีวอลลุ่มเวลาไม่มีคุณจะไปสนใจราคาเยอะนะฮะคุณสนใจวิธีการเล่นของคุณเนี่ย ว่าถ้ามันลงมาเนี่ยคุณก็ซื้อคุณไม่ต้องมาถาม
ค่ะ
เออคุณลงอาจถึงมันลงมาเส้นแดงหนึ่งสี่หนึ่งคุณก็ซื้อไป
อืม
เข้าใจไหมคุณไม่ต้องถามให้คุณจะมาถามบ่อยๆ
ค่ะ โอเค
เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำราคาเราดูแค่เทคนิค
ค่ะ
ก็คือ time frame มันมันมาแล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นคือมันยังไม่ได้อยู่เหนือ
ค่ะ
zero แต่มันมาแล้วไงมันตัดสัญญาณขึ้นมาแล้ว time frame week อ่ะมันเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออนะฮะแล้ว อันนี้มันก็เป็นหนึ่งมันก็เห็นไหมมันไต่ขึ้นมาเงี้ยไต่ขึ้นมามันก็ไต่ไปตามเส้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการลงมาแล้วถ้าไม่หลุดหนึ่งสามหก เดี๋ยวก็วิ่งขึ้นไปใหม่ใช่ไหมครับอ่าก็ฟังดูนิดนึงถ้าขึ้นมาแล้วมีข่าวโอเคก็ขายก่อนนะฮะแต่ถ้าไม่ขายจะถือไปก็ลืมลืมไปเดี๋ยวมันก็
ค่ะ อืม อืม
เพราะเพราะพี่มองพี่มองพิจิกาหุ้นขึ้นไง
ค่ะ
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันต้องเลือกเป็นตัวนะฮะ
ค่ะ
ก็ถามว่ามันจะขึ้นมาไหร่ก็เดี๋ยวกลุ่ม อ่าเจมาลงเขาก็ขึ้น
เอ
เออเจมาลงเขาก็ขึ้นนะสลับไปเล่น
อืม ค่ะ
ต้องต้องพยายามละเอียดดูนิดหน่อยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเจมาลงก็มาทำยูขึ้นเก็งกำไรไปเลยไปก็วางไป นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังเอาเซตขึ้นอยู่ให้มันพ้นพ้น เพราะฉะนั้นถ้า
<chuckles> ขึ้นไปสักที
ถ้าไทยคมเป็นไง ไม่สังเกตกันบ้างเหรอมันขึ้นตอนท้ายของการจบอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะยังไม่ขึ้นไง เข้าใจปะ เวลามันขึ้นเนี่ยแล้วถามว่าเนี่ยสมมติคุณซื้อมาจากอ่ะตรงนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยสิบบาทเจ็ดสิบขึ้นไปสิบสองบาทเนี่ยมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อีก สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะคุณถือ อี เอ มาเก้าสิบวันนี้เก้าห้าเนี่ย มันยังไม่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เพราะนั้นไอ้ตัวที่มันขึ้นแรงๆเนี่ยมันก็จะมันขึ้นแรงไหมเนี่ยอ่ะดูขึ้นแรงไหมเนี่ยแปดบาทเนี่ยแปดบาทขึ้นไปสิบสองบาทแปดสิบอ่ะขึ้นแรงมันก็ต้องลงแรงเขาเรียกเบต้ากว้างถ้าคุณไม่ถนัดเนี่ยคุณก็ไปหาเล่นซื้อแบงค์เทพดิ
แรก ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เออถือไปเออว่ามันสบายใจดีนะมันขึ้นซื้อ เค ที บี ก็ได้
เอ ที บี
เออแล้วพอผ่านไปอีกมันอาจจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเยอะ อีกสองปี
ค่ะ อืม
สองปีก็คุณกำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณเอาไหมล่ะ คือนักลงทุนก็ไปหาตัวเองให้เจอก่อนนะฮะ
ค่ะ
อย่าเล่นหุ้นตามคำแนะนำของนักวิเคราะห์
อืม
โดยที่คิดว่ามันจะขึ้นแต่ตัวเองไม่ได้ชอบอ่ะ ตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นแน่นอนไหม ถ้าคุณต้องการหุ้นที่กำไรเยอะๆคุณก็ต้องยอมรับการปรับฐานแรงๆเบต้ากว้างๆแต่ถ้าคุณเข้ามาเล่นแล้วนะฮะลงมาคุณขายขึ้นมาคุณซื้อเนี่ยอันนี้มันจะหมดเร็วไม่ว่าหุ้นอะไรถ้าคุณเล่นให้ประเภทนี้ตังค์คุณจะหมดเร็วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตังค์มันจะไม่หมดหุ้นเนี่ยมันแปลกนะถ้าไม่เล่นมาจิ้นตังค์ไม่หมดฮะ
อืม
แล้วมันจะเอาจนหมดอ่ะ แล้วคุณก็เลิกไปเอง
<chuckles> เพราะเงินหมด
เพราะเงินมันหมดไปเองแต่มันอยู่ได้เป็นสิบปีอ่ะมันไม่หมดหรอก
<chuckles> ค่ะ
จนเหลือหมื่นสองหมื่นอ่ะจากล้านนึงอ่ะมันก็เล่นไปได้เรื่อยๆนะฮะ
โอ้โฮ
มันหลักการเนี่ยมันก็คือขึ้นแล้วอย่าไปซื้อ
ค่ะ
อ่าพยายามซื้อเนี่ย buy on dip วันนี้มันเริ่มจะ dip แล้วใช่ไหม เริ่มจะ dip แล้วใช่ไหมมันก็มีกฎเกณฑ์ว่ามันขึ้นเนี่ยมันไม่ทำ high เพราะนั้นเนี่ยมันก็ห้ามหลุดนะห้ามหลุดหลุดสิบบาทเจ็ดสิบก็ stop loss ไปก็จบไป
ค่ะ อืม
กลุ่มพลังงานมีโอกาสดันเซ็ตไหม เรามองก่อนคือน้ำมันเนี่ยนะไม่ได้ขึ้นลงไปไหน
ค่ะ
น้ำมันเป็นกลางนะฮะ มันเป็นกลางแต่จะเห็นว่าหุ้นน้ำมันเนี่ยมันก็ไอตัวเดียวแหละปตทเนี่ยแหละสผเนี่ยเป็นตัวแอบขึ้น
ชอบ
แอบขึ้นนะฮะแล้วก็พอพอขึ้นปตทก็ขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นกองทุนวายุภักษ์
ค่ะ
ถ้าเป็นปตทนี่ก็คือวายุภักษ์นะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็กลุ่มก็จะมีกลุ่มโรงไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
โรงไฟฟ้าก็จะมี อ่าตัวทำ index ก็จะมี อ่ากราฟใช่ไหม
กราฟ อืม
จีพี เอช ซี เออวันนี้มันแปลกมันมาพร้อมกันหมดเลย
เนาะเออ
ที่โรงไฟฟ้ามันมาพร้อมกับพลังงานเลยมันมันไม่ไม่ทะเลาะกันแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ มาพร้อมกัน <chuckles>
มันไม่รู้จะเอาอะไรมาแล้วไง
ค่ะ
ใช่ไม่รู้จะอะไรมาแล้วนะฮะ คือเซ็ตอ่ะอย่าไปกังวลมันมากดูหุ้นเป็นรายตัวนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าไปเลือกหุ้นมาก่อน อ่ะสมมติว่าเรามีหุ้น เอส เอ็น เอ็น พี ใช่ไหมมีถามมาใช่ไหม
ค่ะ เอส
อันนี้เป็นหุ้นเล็กสเปคใหญ่
ค่ะ
เราก็ดูเทรนเทรนมันเป็นขาขึ้นไหม เป็นขาขึ้น
ขาขึ้น
จะตกใจเลยเลยก็มันเป็นขาขึ้น นี่ไงหุ้นเล็กสเปคใหญ่
ห้ามหลุดเท่าไรคะ
ไม่มียังไม่ได้ห้ามเพิ่งเบรก
เพิ่งเบรก
เพิ่งเบรกก็ไม่ห้าม
<chuckles> โอเคไหมคะ
อ่าถ้าจะห้ามก็คือสิบแปดบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ
สิบบาทบาทเจ็ดแปดบาทเจ็ดสิบดูด้วยนะ divergence นะ divergence ไหม
ค่ะ
time frame week divergence ไหมเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง divergence นะ แต่พี่เจนต้องระวังนะไม่ถึงว่าไม่ซื้อ คือต้องไม่ซื้อ
ค่ะ
อ่าเซตน่าจะจบ C ทำ X ไหมก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราจะเริ่มนับเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี มันตัดสัญญาณขึ้นมาใช่ไหม
อืม
มันเป็น X เนี่ย X ของ time frame day ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามันจะเป็น A มันจะเป็น X แล้วเพราะนั้นแสดงว่า C มันจบจบที่ตรงไหนจบตรงที่มันตัดสัญญาณขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มเป็นขึ้น X
อืม
ขึ้น X ไปขึ้นขาขึ้นแสดงว่า ได้จบขึ้น C แล้วทำขึ้น
อืม
X อ่ะคือคือก่อนหน้านั้นมันทำมาตาม A B C X A B C มันก็ต้องเป็น X มันต้องนับ X ต่อ
อืม
อันนั้น X ก็จะเป็นสองแบบ X A B C ก็ต้องครบอ่ะ X แล้วก็ต้อง A B C ถ้าเป็นหนึ่งนะ ก็เป็นขึ้นขาขึ้นก็คืออันนี้ต้องพิสูจน์กันทะลุพันเจ็ด
อืม
อันนี้ถึงจะเป็นขึ้นหนึ่งที่ขึ้นไป
ค่ะ
ได้ไหม ไม่ห้ามนะ ไม่ไม่ได้ห้ามนะครับ ไม่ได้ห้ามไม่ถือว่าว่าในเชิงของเทคนิคอย่างเดียวแต่ในเชิงพื้นฐานเนี่ย เอางี้เซ็ตต้องทะลุพันเจ็ดไปอ่ะ
ค่ะพี่พันเจ็ด
ก็ก็จะต้องขึ้นไปแล้วต้องผ่านนะฮะหนึ่งหกห้าสี่แล้วห้ามหลุด ห้ามหลุด
ห้า
นะ
ห้าหลุดอืม
อันเนี้ย ถ้าถ้าผ่านไปแล้วไม่หลุดหนึ่งหกห้าสี่อันนี้ก็คุณก็มองพันเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบได้แต่ตอนนี้ยังมองไม่ได้
ค่ะ
ยังมองไม่ได้แต่ถามว่าขึ้นมาแบบนี้ แล้ววอลุ่มตลาดมันน้อยเนี่ย มันก็ต้องน้อยอยู่แล้วฮะเพราะมันเป็นอารมณ์ไซเวย์ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็มีสองอย่างก็คือล้มโต๊ะแล้วเล่นใหม่ ล้มโต๊ะไม่ถึงว่าล้มลงไปเลยแล้วก็เล่นใหม่
ใหม่
อันที่สองก็คือ ออกข้างไปอ่ะ จนหลุดเส้นกดนะนึกออกไหมอ่ะพี่จะทำให้ดูว่าวิธี
ค่ะ เส้นกด
วิธีเขาทำเขาทำยังไงออกข้างไปจนหลุดเส้นกด
อืม
เออไม่ถึงว่า เนี่ยเส้นกดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันขึ้นไปเร็วอ่ะมันจะเจอเจอคนติดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าอย่างนั้นเหมือนว่าเหมือนคนติดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคนติดอยู่แนวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นมาเนี้ยนะ กูก็ยืนไซเวย์ออกข้างไปแล้วกูค่อยเบรกไง
อ๋อ
เอออันนี้ก็เป็นยังไงก็ ก็ก็เล่นอยู่มันแนวเนี้ย
อืม
อ่าสมมติว่าจะขึ้นใช่ไหมก็เล่นแนวนี้
ไซเวย์
เล่นแนวนี้แนวนี้เห็นไหมเนี่ย ก็ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เนี่ย sideway ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
ยกมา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 เนี่ยมาถึงประมาณเนี้ยนะฮะ ประมาณเนี้ยแล้วค่อยมาเบรกตรงเนี้ยเนี่ยพันหกร้อยยี่สิบหกเนี่ยค่อยเบรกตรงนี้ขึ้นไปอันหนีไหมฮะก็หนีแนวกด
ค่ะ อืม
หนีแนวกดเพราะว่ามันอยู่ใกล้อ่ะมันก็จะเบรกได้ไง
ค่ะพี่
อ่ะมันนานไหมเนี่ยถ้านับแบบ time cycle เนี่ยนะฮะเนี่ยคิดว่านานไหมเนี่ย
อุ้ยนะ
จากนี่มาอันนี้เราดูนะครับอันนี้ก็คืออ่าเดือนเจ็ด สิบเอ็ดเดือนเจ็ด มาถึงมาถึงตรงนี้นะฮะ มาถึงตรงนี้ระยะเวลาก็ประมาณ อ่าสามเดือนนะฮะ ก็ประมาณหกเดือนที่พี่คาดไว้ไงว่าหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย คือหลังจากสงกรานต์แล้วมันถึงจะขึ้นแรง
ค่ะ
ถ้าจะขึ้นแรงนะจะวิเคราะห์ว่าขึ้นแรงนะแล้วมันต้องทำแบบเนี้ยมันห้ามหลุดนะ แล้วมันจะต้องแบบเนี้ยชนล่างชนบนเนี่ยค่ะเป็นนะ S
ค่ะ
A B C เห็นไหมฮะ
อืม
ช่วงหนึ่งประมาณสองเดือนสองเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะลงปึ้งหลังสงกรานต์พอดีแล้วก็ buy on May
Buy on May อา
buy on May
ค่ะ
แล้ว buy on May
อือฮึ
ไม่ใช่ sell in May ฮะ
Buy
buy in May
Buy in May
เออแต่ตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้ภาพมันจะเป็นเพื่อเพื่อจะหนีเส้นกดเนี่ยเพราะ volume เพราะว่าหุ้นมันคนติดแล้วถ้าคุณขึ้นไปเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ อืม
อ่ะสมมติว่าคุณจะเบรกตรงนี้ พันหกร้อยห้าสิบแปดคุณก็ต้องใส่ volume ไปเยอะเลยถามว่าเงินมาจากไหนอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะมีคนติดนะถามว่าเอางี้คนที่ติดหุ้นอยู่ตอนนี้ต้องการอะไร หุ้นขึ้นไปต้องการขายทั้งนั้นแหละถ้าเข้าจุด
ขายค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
หุ้นมันขึ้นไม่ได้นะฮะ
อืม
อ่าทองหนึ่งหกสี่สามแนวรับสำคัญนะเดย์นี่ดูไม่ดีแล้วนะแต่ไม่ถึงว่ามันต้องดูถึงพรุ่งนี้ตอนเช้าแต่พอมันเขี่ยโลแล้วเนี่ยหนึ่งหกสี่สี่เนี่ย
ต้อง ค่ะ
มันห้ามโลอันนี้ก็ทางขึ้นก็ ปิดไปเรื่อยๆละนึกออกไหมฮะ การเด้งของการเล่นหนึ่งหกหกห้าเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะฮะ แต่จะขึ้นเนี่ยตามกฎของแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้แล้วนะ เพราะแท่งเทียนคุณมาเขี่ยโลนึกออกไหม
ค่ะ
ของแท่งเทียนวันก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสลงมันก็จะเกิดขึ้นคือมันเป็น sideway นะฮะ
Sideway ค่ะ
มัน sideway นะครับเป็น sideway แนวนี้ขึ้นมามาชน over ก็จะลงมาตั้งแต่ oversold เพราะฉะนั้นกรอบถ้าถ้าลงแบบเนี้ยก็จะลงมาที่
อืม
low เดิมเนี่ยไม่หลุด low เดิมนะฮะ
ค่ะ
low low แนวรับก็จะเป็นเนี่ยจะเป็นแนวรับเนี่ย
อืม
นะครับก็จะไม่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะก็จะไม่หลุดลงไป หรือหนึ่งหกสองศูนย์ก็ไปกรอบหนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ยเป็น sideway อยู่แบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องหรืออาจจะ เห็นตอนนี้เห็นแบบนี้นะ เห็นแบบนี้นะนะครับ แล้วก็พอกลางคืนอ่ะแม่งวิ่งกลับขึ้นไปข้างบนก็ได้เพราะมันเป็น
วิ่ง
sideway
ค่ะ
เวียดนามยังอ่าเวียดนามลงแบบเยอะแบบนี้เขาเรียกลงแบบบักโกกเนี่ย นะครับ
<chuckles>
ลงแบบโซนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องรอให้เกิด divergence นะ นะครับอ่าตัวเวียดนาม วี เอ็น ไอ นะฮะ คือหุ้นที่ลงมาเยอะๆอ่ะนะฮะเนี่ย มันต้องเกิด divergence อ่ะนะฮะอันนี้ทาง frame week นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อืม
อันนี้ลงมายี่สิบสี่อันนี้ อันนี้ divergence นะ
ค่ะ
divergence time frame week นะแต่มันเนี่ยยังลงไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้แถวแถวนี้มีโอกาสเป็น bottom นะ
ค่ะ
เก้าห้าศูนย์ถึงเก้าร้อยมีโอกาสเป็น bottom นะฮะแต่ หลังจากเป็น bottom แล้วอาจจะเจออาการแบบนี้นะ ยังไม่ไป
อืม
ยังไม่ได้ขึ้นไม่ใช่ว่า V shape ขึ้นไปเลยไม่ใช่นะอาจจะยังไม่ไปต้องรอเงิน
ขึ้นก่อนค่ะ อืม
รอเงินรอเงินที่เป็นเงินของโลกอ่ะที่จะเข้ากลับเข้ามา
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่คุณฟังในเวียดนามเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดถึงว่าปัจจัยที่ได้ยินในเวียดนามเป็นปัจจัยร้ายอ่ะ
อืม
ที่ที่เป็นจังหวะไม่ใช่ขายแล้วเป็นจังหวะที่ซื้อละเพราะว่าคนเริ่มกลัวแล้ว
อืม
นะเริ่มกลัวในเวียดนามมากๆแล้วคือตลาดแบบเวียดนามเนี่ยมันจะสร้างความกลัวให้แบบรุนแรงอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นจังหวะซื้อ
จังหวะซื้ออ๋อ
อ่าเป็นจังหวะซื้อพี่ว่ามันใกล้จังหวะซื้อแต่ถ้าซื้อโดยระบบนี้ก็คือ
ค่ะ
มันก็ต้องอดทนนะรอนานนะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าพอซื้อไปตรงนี้พอลงไปเก้าร้อยโวยวายอีกเนี่ยมันก็ไม่ใช่
ใช่
<laughs> มันก็ไม่ใช่
<chuckles> ค่ะ
คือคือเขาเรียกว่าโซนซื้อเป็นโซนโซนซื้อที่ที่ถูก แต่ไม่ใช่ไม่ถึงว่าจะขึ้นเลยหรือไม่ลงต่ำกว่านี้
อืม
แต่ไม่งั้นก็ต้องรอสัญญาณ reversal ของเนี่ยแท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี้ยของ time frame month เห็นไหมฮะ ไม่ได้ยากอะไรเลยว่าเพราะฉะนั้นก็ซื้อแพงหน่อยแต่มีแท่งเทียนมันแบบเนี้ยเพราะนี่มันทำ
ค่ะ รอดีกว่า
A B C ใช่ไหมเนี่ย A B C เนี่ย A B C นะฮะ ครบ A B C แล้วคือเป็น C แล้วอ่ะ การซื้อก็คือเนี่ย เราดูนะฮะเนี่ยหกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ดก็เจ็ดเก้าเจ็ดเยอะไหมฮะ
ค่ะเยอะ
เยอะนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ก็รอแท่งเทียนของ time frame มันเป็นแท่งเขียว
งั้นก่อน
หนึ่งแท่งแล้วพอซื้อเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วขึ้นไปพันห้าแล้วโอเคไหม
เออโอเคกว่าค่ะ
ก็โอเคไงอ่ะตรงนี้มันอาจจะขึ้นไปนะฮะเราอาจจะต้องไปซื้อที่พันหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนผ่านเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งแต่มันไปสองพันเนี่ยมันโอเคไหม
อืม
อ่ะมันก็จะเป็นวิธีซื้อสองอย่างไงใช่ไหม
ดีกว่าเยอะเลย ค่ะ
เออแบบนี้ก็ต้อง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 ตามดูเพราะมันไม่มีการถอยซื้อแบบนี้หรอกนะฮะ
ค่ะ
ถอยซื้อที่ก็บอกว่าไม้หนึ่งซื้อไม้สองซื้อ คือตอนไม้ไม่หมดไม่เป็นไรไง
อืม
แต่พอหมดไม้แล้วอะนะครับเนี่ยหมดไม้เนี่ย นะครับ ดูนะ การซื้อหุ้นที่เป็นขาลงอะนะฮะ เนี่ยซื้อมาเนี่ยเออซื้อทีละไม้นะฮะเขาบอกว่าให้ซื้อทีละไม้เขาไปซื้อที่ฮ่องกงไงเซียนเมืองไทยเนี่ยพี่ได้ยินเขาสัมภาษณ์
อา ค่ะ
เออเขาบอกมันถูกคุณแบงค์มันถูกแล้วเขาก็ไปซื้อแล้วซื้อทีละไม้นะ อ่ะแล้วตอนนี้สมมติว่ามันหมดไม้ตั้งแต่ตรงเนี้ย
อืม
สองหมื่นหนึ่งอ่ะแล้วตอนนี้มันลงมาพันห้าแล้วมันหมดไม้อ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วฮ่องกงมันหมดอนาคตด้วยอ่ะ
อืม
พี่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะซื้อหุ้นที่ฮ่องกงเลยนะหรือว่าจะไปซื้อ real estate ที่ฮ่องกง คือมันมีอย่างเดียวว่าย้าย เราต้องคิดว่าฮ่องกงอ่ะเขาจะมาเราอ่ะเยอะไหม คือคนฮ่องกงเนี่ยเขาอยู่ฮ่องกงไม่ได้เขาต้องย้ายออก ที่สรุปเลยว่าฮ่องกงเนี่ยใครคิดจะไปซื้อฮ่องกงแล้วเป็นศูนย์กลางการเงินเนี่ยนะต่อไปมันจะเป็นเมืองชนบทอ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะมันทำลายไงนะเพราะไปเล่นกับใครไม่ได้เล่นกับจีนจริงบอกอ่ะมึงทำลายพวกมึงก็ตายกันเองเพราะทรัพย์สินของพวกมึงน่ะไม่ใช่ของจีนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ซื้อทีละไม้ซื้อไชน่าแล้วลง จีนก็ยังจีนเขาไม่ได้เล่นหุ้นนะฮะอ่ะถามมาเขาบอกให้จีนเนี่ย
อืม
นโยบายของจีนเนี่ยนะเขาไม่เล่นหุ้นคุณเห็นไหมฮะเขาเล่นหุ้นมาตั้งแต่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะแล้วเขารู้ว่าไอ้การเล่นหุ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประเทศมันเจริญเติบโตมันต้องทำธุรกิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเทศจีนเขาไม่เล่นหุ้นที่เข้ามาเล่นรอบนี้ใครโดน
อืม
จอร์จโซรอส เนี่ยโดนเต็มๆเลยเจ้าพ่อนะโดนกันเต็มหมดรอบนี้เป็นไง ขึ้นมาจีนแม่งขายนะฝรั่งทำขึ้นจีนขาย
ขาย อืม
ตอนนี้ฝรั่งไม่กล้ามาอีกเลย
ค่ะ
พอแม่งขาดทุนใช่ไหมแม่งก็ไปแกล้งบอกไม่ให้หุ้นของจีนไปจดในอเมริกาเห็นไหมดูมันเล่น
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นป่ะ
อืม โอเค ได้เลยค่ะพี่
อย่าถอยซื้อเชื่อให้มันกลับขึ้นมาก่อนแล้วค่อยซื้ออันนี้เมื่อกี้ที่ตอบคำถามคือตอบคำถามพี่นะว่าอย่าถอยซื้อ
อย่าถอยซื้อ อืม ค่ะ
ให้มันกลับมาก่อนเพราะหุ้นขึ้นไม่ขึ้นเดือนเดียวนะฮะ
อืม
จะขึ้นยี่สิบสี่เดือน ถ้ามันขึ้นได้เป็นเดือนเมื่อไหร่นะแล้วเกิดสัญญาณ
ค่ะ
divergence time frame month เนี่ยนะฮะเกิด oversold เนี่ยขึ้นยี่สิบสี่เดือน
อืม
ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณไปดูราคาคุณจะไม่กล้าซื้อโดยระบบนี้
ค่ะ
แต่ถ้าถอยซื้อถามว่า คุณแม่นพื้นฐานเหรอ
อืม
คุณแม่นพื้นฐานมากแล้วเหรอที่ที่เหมือนบางคนเขาพูดว่าเวียดนามดีดีดูนี่นะแล้วตอนนี้มันดีสำหรับคุณป่ะล่ะ
ไม่
ที่ไม่เคยพูดถึงพื้นฐานเวียดนามเลยนะ เออแต่ถ้าคุณเล่นคุณก็เล่นได้ใช่ไหม
<chuckles>
แต่ถ้า divergence คุณก็ต้องขายก่อน
ค่ะ
เออเทคนิคมันช่วยเราได้เยอะมากนะฮะคุณคุณจะไปบ้าสมัยนี้คุณจะไปบ้าพื้นฐานมากเลยนะฮะ
อืม <chuckles>
ไม่มีหรอกนะฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
ได้ <chuckles> ค่ะพี่ ขอบคุณพี่นิพนธ์นะคะ
โอเค
พรุ่งนี้อัปเดตกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ด้วยนะคะ อ่า ก็ขอบคุณสำหรับพี่ที่ติดตาม แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหน ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยว